เดี๋ยววันนี้จะมาเก็บดอกอัญชันนะคะ ดอกอัญชันบานเต็มเลย อืมเหยี่ยว เหยี่ยวตัวใหญ่เลย ดอกอัญชันนี่ได้เก็บทุกวัน บานเยอะมาก เราจะเก็บไป ทำสลัดกินนะคะ โอ้ย งามงาม เก็บทุกวันเลยบานให้เราได้กินทุกวันนี่ วันนี้ก็เยอะมากเลย ข้างใน ดอกเทียนขึ้นเต็มเลย โรยเมล็ดดอกเทียนไว้ ในกระถาง ดอกกุหลาบ แล้วเราจะใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเร่งดอกกุหลาบนะคะ ใส่ ดอกเขาจะได้แบบ เขาจะได้ออกดอกให้เรา โรยไปเลย นี่นะคะ โอเค ดิน ดินไม่แน่น ดินร่วนอยู่ เพราะว่ากุหลาบเขาไม่ชอบดินแน่น ถ้าดินแน่นเราก็ต้องพรวนให้เขา ต้องคอยเช็ค อย่าอย่าให้ดินแน่น โอเค พรวนให้เขานิดหนึ่งก่อนกระถางนี้รู้สึกจะแน่นไปนิดนึง โอเค โอ้ยต้นดอกเทียนขึ้นเต็มเลย ตำลึงเรากำลังเลื้อย เลื้อยขึ้น ต้องหาเชือกฟางมาผูกให้เขาอีกก่อน ผูกเชือกฟางเป็นตาข่ายโยง จะได้เลื้อยขึ้น ได้เลื้อยขึ้นง่ายหน่อย แล้วก็เลื้อยมาแบบนี้ ต้องไปซื้อเชือกฟาง แต่ยอดงามๆ ต้องซื้อเชือกฟางมาผูกโยง โยงให้เข้ากัน นี่ออกมาดูถั่วทุกวันเลย ถั่วเดี๋ยวจะ เอาเชือกฟางมาโยงขึ้น โยงขึ้นตรงนี้เนาะ นี่เขาจะได้เลื้อยขึ้น ค่อยๆปลูกไปทำไป มีทั้งดอกเทียนนี่จะเป็นดอกเทียน ผักสลัดเรายืดช่วงฝนตกอ่ะเขาไม่ได้โดนแสง นี่ นี่ลงไอ้นั่นไว้ ผักกวางตุ้งไว้เล็กๆ โตถึงไหนแล้วเนี่ยกวางตุ้งเรา นี่ต้นเล็กๆอยู่เลย นี่โอเค ยังไม่ตาย <laughs> ยัง ยังได้อยู่ รอดู รอดูต่อไป นี่เนี่ย ยังเห็นอยู่ว่า เขายังอยู่กับเรา อันนี้ต้นผักเคล ผักเคลนะ อืม ต้นถั่ว โอเค ค่อยๆโต อันไหนไม่งามเราก็เด็ดออก แต่ต้องไปหาดินหากระถางมาละมาขยาย โหระพาเรา นี่ลง กวางตุ้งไว้วันก่อนนี่เล็กๆเนี่ย นี่นี่ยังอยู่ยังอยู่ หอยยังไม่มากิน ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวรอดูต่อไป อืม ต้นแตงจะได้กินไหมเนี่ย ต้นถั่วเราเริ่มจะมียอดออกมาแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาปุ๋ยคอกมาใส่ให้เขาหน่อย โรยปุ๋ยคอกใส่ให้เขาหน่อยเนาะ เขาจะได้งามๆ เก็บผักออก เก็บ เก็บเอาไปทำสลัด เราจะไปทำสลัดกิน นี่เก็บไว้ก็ค่อยเก็บกินไปวันละเล็กวันละน้อย ไปพรวนดินต่อนี่ เออน้ำ เดี๋ยวก็เติมน้ำให้เข้าหน่อย เช็คดูน้ำ